มาแล้วมาแล้ว
ครับ ก็แป๊บนึงนะ
อืม อืม
ของหยองก็ยังนั่งนั่งไล่โมเมนตัมอยู่อะครับ
อืม
ก็ทั้งหมดก็คือมีสามเหตุการณ์เนาะโมเมนตัมลงเราก็ได้สวิงออกจาก inside bar เราก็ได้สวิงหรือเก็บ LQ เราก็ได้สวิงนะครับ แล้วก็พอหยองตอนนี้ไล่อ่ะก็พอรู้จุดละว่าเหมือนตัวเองเริ่มไล่คล่องขึ้นนี้หยองก็เลยลองมา
ต้องขึ้นก็ต้องมุด4
multi
ชั่วโมงได้แล้ว จาก day อ่ะ
ครับ ตอนนี้หยองก็เลย
อืม
อันนี้หยองเอา concept ให้พี่เจงก่อนเนาะ
อืม
เดี๋ยวหยองค่อยไปมุด4 ชั่วโมงก็คือหยองอะมามองภาพใหญ่ ภาพใหญ่แบบนี้ใช่ไหมครับ
อืม
ก็project trend line ไว้ก่อน ก็คือถ้ามองอย่างเงี้ยคือเป็นเทรนขาขึ้นที่เป็นเขาเรียกอะไรนะ เดิมทีเป็นเทรนขาขึ้นแล้วเขา break trend line แล้วก็เป็นเทรนขาลงมา ปัจจุบันก็คือเป็น
อันเนี้ยคือจุดที่เราสนใจนะครับ เวลา break trend line เนี่ย
ครับ
ตรงเนี้ยคือจุดที่บอกเราว่า
ครับ
ตลาดตอนเนี้ยเพิ่งจะทำเปล่าใจเย็น
เขาเบรกแล้ว อ๋อ ครับ
higher low higher high ไอ้ที่มันลงมาเนี่ย
ครับ
คือเก็บ inducement เฉยๆ
ขึ้น อ๋อเออ
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยใจเย็นอย่าเพิ่งรีบ
ใช่
เพราะนั้น higher low ถูกเบรกออกภาวะตลาดเป็นไร
เก็บ sideway
เออ sideway กรอบนี้ครับ
ครับ
เออ เห็นนะว่า
อืม
ไอ้ที่ลงเนี่ยมันเลิกลงหรือยัง เราต้องหาคำตอบให้ได้ก่อน
ครับ
เออ
ตอนแรกอย่างไปมองว่าชุดเนี้ยก็คือเป็นชุด expansion ขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่
expansion
ใช่
แล้วก็ชุดนี้ก็คือลงเลย
เออใหญ่เทะอ่ะได้
เป็น <laughs>
ใหญ่ได้ครับ
ก็เลย
แต่ว่าจริงๆ อันนี้ต้องดู
ครับ
week
ครับก็เลยมันชนะฝั่งนี้หยองก็เลยมองมองเป็นลงมาอย่างเงี้ยพี่หยองมองหยองเข้าใจถูกไหมแต่ว่าจริงๆมัน
อ่ะมองนี้นะ
sideway ครับ
เห็นไหมครับ
ครับ
เนี่ย จริงๆ ตรงนี้ก็โดน ไม่ใช่ไม่โดน
ครับ
อันนี้เล่นตรงไหนได้ บ้างอ่ะ
break high
ก็คือ high low high high ใช่ไหมครับ นั้นราคาลงมาเนี่ย
ใช่ครับ
แล้วลงมาต่ำกว่า high low เนี้ย เพื่อบอกว่าไอ้ชุดนี้คือจบแล้วนะ
อ๋อโอเคครับ
พอชุดนี้จบแล้วปุ๊บเราก็ลากอย่างเงี้ย ตอนที่ break high low ใช่ไหมครับ
อืมครับ
ก็บอกว่าเออไอชุดฝั่งซ้ายนี่จบแล้วนะ
ครับ
ส่วนฝั่งขวาเนี่ยจะ test ไปถึงไหน low ล่างเลยจ้ะ
เราก็ต้อง ตะตามเข้าไปเรื่อยๆใช่ไหม
Low ล่างเลยจ้ะ ถ้าจะเป็นขาลงใช่ไหมครับ
อ๋อ ครับ
ถ้าภาพรวมจะเป็นขาลงนะ ต้องทะลุอีเนี่ยลงไป
ครับ
เออ หรือ
สะครับ
ขาขึ้น 100% ขาลงเนี่ยปิดลงมา 50% ก็มองลงได้เหมือนกัน แต่ว่าการที่ไม่ได้ทะลุ
ครับ
low ต้องไปดูข้างบนว่าข้างบนมันจะ control ลงมาได้ไหม
ครับ
ถ้ามัน control ได้มันก็จะวิ่งของมันไปเงี้ยเรื่อยๆ เพราะฉะนั้น expansion เนี่ยมันไม่ได้ใช้ใน
งั้นครับ
time frame ที่ใหญ่ over แล้วมองว่ามันคือการเบรกหรืออะไรไม่ใช่นะ
<laughs> ครับ
พยายามไล่เทรนตามดาวก่อน
โอเค
เออ
งั้นอย่างถามพี่ใหม่แสดงว่าที่เรา
ใช่
project ตรงเนี้ยพี่เท่ากับว่าเรารู้ว่าฝั่งเนี้ยจบแล้ว
อืม
แล้วเราถึงจะได้รู้ว่าไอ้ชุดเนี้ยมันคือเป็น sideway ของกรอบใหญ่
อืม
ถูกไหมพี่
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นไอ้นี่คือไดหนึ่งนี่คือไดสองแล้วเนี่ยคือไดสาม
สมมติอันนี้อย่าง ครับ ครับสมมติว่าอันเนี้ยอย่าง
อืม
project เฉพาะชุดนี้ลงขึ้นไปใช่ไหมพี่
เลเวลหนึ่ง ครับเลเวลสอง
ค่ะ ครับ อันนี้สมมติว่าอย่างเราไม่เห็นอันล่างนะอย่างเห็นแค่นี้นะพี่เรา project นี้ไปเสร็จปุ๊บพอชุดเนี้ย
ครับ
break trend line มาแล้วชุดเนี้ยจบแสดงว่าเราจะได้กรอบนี้
สวิงนี้กับสวิงนี้ใช่ไหมเบรกกันนี้
แล้วเราก็จะเล่น อ่ะ ครับ ครับ
ก็ต้องมา test ตัวนี้
โอ้เทสนี่เลย
อ้าว
โอเคอย่างกำลัง
เพราะว่า ไอ้ที่ลงมาเนี่ย มันก็จะสร้าง swing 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 ใช่ไหมสวิงถูกไหมเราก็เลือกเราก็เชื่อมอย่างนี้ถูกไหมสร้างสวิงถูกป่ะ
ใช่ครับ ครับ ใช่ครับ
พอราคามัน break level หนึ่งมันก็จะมาคาอยู่เลเวลสองถูกป่ะ
ครับ
ขึ้นป้องแป้งป้องนี่ก็จะเป็นข้างล่างแล้วก็ตี trend line อย่างนี้ถูกไหมครับ
ครับ
สู้กลับไปไม่ถึงสองเลเวลเสร็จปุ๊บทำไงต่อ
ค่ะใช่ใช่
ลงต่อสิจ้ารออะไรถูกป่ะ
ค่ะครับ
เราต้องตี trend line อย่างนี้มา
อืมครับ
ถูกไหมครับ
ครับ ปฏิทินไลน์นี้อันนี้เบรก
ไอ้เบรกไม่เบรกเนี่ยไม่เป็นไร
อันนี้เบรก ครับ
<laughs> เออเทรนเป็นเทรนอะไรเทรนเป็นเทรนขาลง
กำลัง
มองทุกอย่างให้มันเป็นลงอะครับ อย่าไปมองว่ามันกลับตัว
ใช่เพราะว่าเดี๋ยว
มองจนกว่าลงจะผิดอ่ะ
<laughs> หยองน่าจะหลงตรงเนี้ย
เออ มองจนกว่าการลงมันจะผิดก่อน มันจะ SL ก่อน ให้ตลาดบอกเราก่อนว่า เอ้ยเอ้ยมึงมองผิดแล้วอย่างเงี้ย แล้วเราค่อยเปลี่ยน
ครับ
เออ อย่าเพิ่งไปรู้ก่อนมัน
โอเคอันนี้สมมติว่าที่ต่างเป็น H4 ไปก่อนเนาะ <laughs> มันดูง่ายกว่าก็ถ้าเกิดสมมติว่าตรงนี้เป็น
อืมอืม
H4 ใช่ไหมพี่
ครับ
ถ้าก็ราคาชุดสุดท้ายก็คือชุดเนี้ยนะครับลงมาเป็น
อืม
high low ไอ lower high ที่ส่งราคาทำ lower low ปรากฏว่าเขาทำเป็นขึ้นพักขึ้นอย่างเงี้ยเบรกได้อะแล้วกลับมาเนี่ยตัวเนี้ยก็คือเกิด engulfing บริเวณเนี้ยที่เขาไม่ทำ low อะ
ไม่หยอง
เราสามารถตามได้ใช่ไหมพี่
มันเป็น ไอ้นี่นะ มันเป็น day นะ
ครับ ครับ
มันเป็น day แล้วทำไงดีถ้าเราจะ buy
ถ้าเราจะ buy หย่องขยายดีกว่าพี่
อ่า
โอเคเมื่อกี้หยองบอกว่าเดี๋ยว ตีนี่ดีกว่าเสร็จปุ๊บเมื่อกี้หยองบอกว่าชุดนี้ก็คือ lower high ที่ทำ lower low ใช่ไหมครับพี่
อืม อืม
ข้างในเขาก็จะมีสวิงประมาณนี้ครับพี่
อืม ไม่ต้องดูขนาดนั้นหรอก
และ ไม่ต้องขนาดนี้ใช่ไหมครับพี่เราดูชุดเดียวเลย
อืม เฮ้ย เก็บ high ไงได้ไอ้เก็บ high ก็ได้ swing high ใช่ไหมล่ะ
ใช่ครับ
เออ ก็มีแค่นี้ไง
โอเคชุดนี้ไม่เอาอะ
เพราะฉะนั้นอันนี้ day ใช่ไหม
ใช่พี่
ในนี้ก็คือ Trade control 4 ชั่วโมงไง
อืมโอเคงั้น
ลองเข้าไปดูใน 4 ชั่วโมงก็จะเห็น
ได้พี่เดี๋ยวงั้นเดี๋ยวหยองเข้าไปสี่ชั่วโมง
เออ เข้าไป4 ชั่วโมงแล้วก็ไปวงกรอบตรง engulfing หรือวงกรอบตรงสวิงไว้ แล้วก็ตีเทนครับ
ครับ เมื่อกี้อยู่แถวนี้เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ
เอาเนี่ยตรงนี้เลย
ไหนครับพี่
อ่ะ ตรงนี้ก็ได้อ่ะ
ลองลบที่ไปเลยตรงไหนครับ
อ่ะ ตรงไหนก็ได้ครับ ไม่ซีเรียสอ่ะ แล้วเราเข้าไปดู 4 ชั่วโมง
แป๊บหนึ่งนะเมื่อกี้ ครับแป๊บหนึ่งนะครับอันนี้คือชุดสุดท้าย
อ่ะได้ swing lower high lower low ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อ่ะ แล้วเข้าไป4 ชั่วโมง แล้วขยายหน่อย โอเค 4 ชั่วโมงเห็นอะไรดูซิ
แป๊บหนึ่งนะครับเมื่อกี้สี่ชั่วโมงสี่ชั่วโมงเห็น
Engulfing sell อยู่ข้างบนตรง lower high ตรงนี้เป็น lower low ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เขาตีไว้ ตีบนตีล่างไว้
ครับแล้วก็ ลงถูกไหมครับ
นี้เราไม่ได้เอาความคมเราเอาความเข้าใจ เพราะนั้นโซเราใหญ่ได้ไม่ช่างมันไม่เป็นไร
ครับ ครับ
เราก็เห็นว่าราคา engulfing sell ก็คือ trade control ฝั่ง sell trade control ฝั่ง
ครับ
buy
ครับ
นะครับ มันก็คือ demand supply curve ไหม
ใช่พี่
เออ ข้างบนก็เป็นโซน sell ข้างล่างก็เป็นโซน buy
ใช่ครับ
ดังนั้นไอ้ตอนเนี้ยเราก็ต้องเอาอะไรครับ เอา high time frame candle ถ้าเราดู time frame 4 ชั่วโมงอยู่ เราก็เอาแท่ง day มาใส่ เพื่อให้เรามองหาแรงสะสมว่ามันจะไปทางไหน
ใช่ ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าอยู่โซนข้างล่างแล้วแรงสะสมไปแรง buy เราควร buy หรือเราควร sell
บาย
เออ แล้วถ้าแรงสะสมด้านบนเป็นแรง sell เราควร buy หรือเราควร sell
sell ครับ
เออ
เพราะเขาจะตีปิงปองครับ
แล้ว แล้วตรงเนี้ยมันแดงอย่างเงี้ยเราควร buy หรือเราควร sell
ตรงไหนครับพี่เจ๋ง
ตรงที่วงเนี้ยครับ
ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้ตรงนี้อยู่ตรงกลาง
<chuckles> ว่ารู้ตัวทันจัง <chuckles> ไม่หนุกเลย
<laughs>
<chuckles> เพราะนั้นเวลาเราเห็น
เวลาครับ
trade control เราก็จะตี trend line ได้
อ่าฮะก็คือโปรเจกต์อย่างนี้
ตี trend line ได้ ตีไปจนถึง supply
ส่วนฝั่งนี้ฝั่งนี้เราตีตีอย่างนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ ถูกต้อง เพราะนั้นตอนนี้คือ first reject ฝั่ง sell นี้เป็น first reject ฝั่ง buy ที่เหลือเขาต้องตีปิงปองกันแหละ
ครับ
ก็รอจนกว่าราคาจะเบรกออกไปฝั่งใดฝั่งหนึ่ง หรือ bias ไปตามเทรนใหญ่ก่อน
โอเคแสดงว่าถ้าเขาจะกลับเทรนสมมตินะครับถ้าเขาจะกลับไปข้างบนเขาต้องเบรกอีกกรอบนี้ให้ได้ถูกไหมครับพี่
เออ ไม่ต้องไปสนใจการเบรกไงอุตส่าห์ให้ตี trend line เพื่อให้คุณเลิกดูการเบรกได้แล้ว
<laughs> โอเคพี่
คุณได้สวิงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ
คุณได้สวิงนี้ คุณได้สวิงนี้ คุณตี trend line อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
ราคาถอยลงมาใช่ไหมครับ อันนี้ก็ไม่เบรก อันนี้ก็ไม่เบรก แล้วก็มันก็กลับขึ้นไป พอมันกลับขึ้นไปเสร็จปุ๊บ
อือฮึ
สวิงของคุณก็จะเป็นตัวนี้ คุณตีอย่างนี้
ครับ
ราคามันลงมาต่ำกว่าไอ้สวิงนี้ แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้สวิงนี้จบ ว่า
ใช่ครับ
ไอ้เจ้าสวิงที่มันจบเนี่ย แปลว่าอะไร แปลว่าไอ้ข้างบนลงมาข้างล่างนี่ expansion แรง sell
ใช่ครับเอ็กซ์
แล้วจากข้างล่างดันขึ้นไปข้างบนก็เป็นขึ้นพักขึ้นใช่ปะ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้น trade control เนี่ย ถ้ามันตีหากันได้เนี่ย ไอ้ข้างล่างก็เป็น engulfing buy เหมือนกันแหละ เมื่อเป็น engulfing buy ขึ้นพักขึ้นก็ต้องเป็น expansion แรง buy ไหม
ใช่ครับ
เออ เพราะนั้นไม่รู้อะ เป็น sideway ใช่ไหม เป็น expansion ก่อน เป็น sideway ใช่ไหม
ครับ
sideway ก็จะเทรดรับต้านอะ
โอเค
เออ เจอข้างล่างก็ buy เจอข้างบนก็ sell อะเอาดิ
ครับ
เออ แต่ถ้าเกิดว่า buy แล้ว ราคาทะลุโซนไป ควรเก็บไม้ไหม
ควร
เฮ้ย ก็ดูแท่งเทียนก่อนดิ
เอ้ยบายไม่ควรเก็บเซลล์ควรเก็บ
เออก็ดูแท่งเทียนก่อนสิ เอออ่ะ
<laughs> หลง
ลองเน็กไปเรื่อยๆดู
<laughs> หลง แป๊บนึงนะครับพี่โอเค
ภาวะตลาด sideway เทรดรับต้านอ่ะ เราก็รับต้านไป อ่ะ
ครับ
อยู่โซน buy ก็ buy ไป เขียวสักแท่งไหม จะ buy เนี่ย
เดี๋ยวแค่แท่งเดียวแต่ก็กดลงมา
ไม่ใช่ดิ ดูแท่งเขียวคือ day ครับ
อ๋อ day ยังเลยครับพี่
เออ มีสัญญาณแล้ว
เดย์แดง มีโดจิ
คือมันไม่เขียว แต่ว่าแท่งกลับตัวมีสัญญาณแล้วว่าอาจจะกลับตัว เพราะนั้นถ้ามันอาจจะกลับตัวแปลว่า engulfing 4 ชั่วโมง ก็คือตรงนี้คือโซนที่เราจะ buy ได้ อ่ะลองเน็กไปเรื่อยๆครับ
อืม แสดงว่าเราต้องตี engulfing ไว้
ใช่ดิ
<laughs>
<laughs> ใช่สิ
บางทีเหมือนมันได้
ไม่ตี ไม่ตีได้ไงล่ะ
มันยัง <laughs> โอเค
ไม่งั้นจะให้ดู trade control ทำไม อ่ะ ไป
หนึ่งนะครับอันนี้ ไม่ยอมทำ
อุ้ย ไม่ต้องไปละเอียดหรอกหยอง
โอเค
ดูก็
ไม่ต้องใช่ไหมโอเคครับพี่
เออก็ดูแท่ง day ประกอบไป
ละเอียดทีไรอย่างหลงลูกที
day เขียวแล้ว day เขียวแล้ว day เขียวแล้ว
เดเป็นโดจิ โดจิอยู่ครับพี่
doji <laughs> confirm แนวรับแนวต้านแล้วครับ แปลว่า demand นี้น่าจะใช้งานได้ เอาไป
โอเคเกิดแท่ง engulfing อันนี้ เสร็จปุ๊บ เนี่ย
ไปเรื่อยๆ
ครับถ้าหยองจะเข้าหยองจะเข้าครึ่งหนึ่งของแท่งนี้หรือราคา
โอ้ แล้วทำไมหยองไม่เข้าตรงนี้ล่ะครับ
ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหมครับพี่ อืม
เพราะอะไรเพราะแท่ง
เนาะ
day มันเขียวครับ <laughs>
อ๋อ
ถ้าแท่ง day มันเขียวแปลว่าอะไร
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
แปลว่าตรงนี้เป็น engulfing buy ไหม
ครับแป๊บนึงนะพี่เจ๋ง
เออ
เมื่อกี้เรายังไม่เห็น day นี่เนาะ
เราเห็นแล้วเมื่อกี้ ก็ชี้อยู่
สมมติยังไม่เห็น ถ้าเราจะ
ยังไม่เห็นก็ตี engulfing 4 ชั่วโมงไปก่อน
ก็อ๋อ
Day มันให้ pin bar มาแล้วไงแดงๆเนี่ย มันให้สัญญาณแล้ว
ครับ อ่าฮะ
เออ
อืม
ไม่รู้ก็ไม่เป็นไร มี pin bar มีสัญญาณอาจจะเจอ
ครับ
sweep low ก่อน หรือไม่มีขึ้นอยู่ว่า time frame อะไร ถ้า time frame 4 ชั่วโมง อาจจะไม่มีก็ได้ เพราะฉะนั้นเจอ
ครับ
engulfing buy ราคาลงมา engulfing buy เห็นยัง
ฮะนี่ฟิงบาย
จุดที่วางไม้คือจุดที่เป็นแนวรับ
อ๋อนี่เลย
คุณจะใช้แนวรับนี้ก็ได้ คุณจะใช้ order flow ตรงนี้ก็ได้ แล้วแต่คุณ
ครับ
เออ
SL นี่ TP High เดิมหรือ DP
มันสั้นเท่ ได้ให้เดิมก็ได้
<laughs> เอาแค่ High เดิมเดี๋ยวอีกกับฟิงพอดี
ถ้า ภาพใหญ่นะครับ คืออะไร แปลว่าเทรนขาลงมาทำไม lower high lower low ขึ้นมาแล้วทำ low ไม่ได้ มันก็ควรจะกลับขึ้นไป break high ไหม นั่นคือภาพใหญ่
อ่ะฮะ
นั่นคือภาพใหญ่ คิดไม่ทันไม่เป็นไร
ครับ
ให้ดูเฉยๆว่ามีโอกาสทำอย่างนี้ได้
ครับเพราะว่าตอนแรกที่หยองมองว่าหยองจะ
เออ
TP แค่ตรงเนี้ยเพราะว่าเดิมทีเขาลงมาตลอด
เอาตามแผนเลยครับ จะ TP แค่ high เดิมก็ได้ไม่มีปัญหา
ครับ ครับ
แต่เฉยๆ
<laughs>
อ้าวเห็นยัง เห็นทั้ง day มันเขียวยัง
เห็นแล้วครับพี่
เออ
อืมเราต้องขับโอเค engulfing 4 ชั่วโมง
จะดูว่ามันกลับตัวไม่กลับตัวให้ดูจากแท่ง day นะครับ
เสร็จปุ๊บ ระหว่างทางเราก็ต้องหาไอ้นี่
swing low สิ
ครับ
เทรนขาขึ้นหาแต่
เบรกตรงนี้ไป
low อย่างเดียวเลย ไม่ต้องไปหา high เลย
โอเคครับ
high ก็มองด้วยตาเบรกไหมเบรกก็เออเบรก ก็จิ้ม low ไปเรื่อยๆ
ครับ
แล้วก็เชื่อม trend line ไปเรื่อย
ครับ ครับ
ๆ
อันนี้อยู่เบรกเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะโมเมนตัม ขึ้น โอเค
มีคนชอบชื่อชาร์ตของหยองด้วย
หึ
อย่าไปหยอง
อย่าไปยอง <laughs> พี่เจ๋งแหละตั้งให้ แป๊บหนึ่งนะครับพี่เจ๋งถ้าเกิดเราเจอแท่งแดงอย่างนี้
อุ้ย ทำไมอ่ะ
<laughs> ยัง หนีแล้ว
หนีแล้วตามสบายหนีก็หนี อยากหนีก็หนีมันได้ไม่เล่าไม่ได้ก็ต้องทนไปก่อน
<laughs> ครับ โอเคเมื่อกี้ โมเมนตัมขึ้นโมเมนตัมลงโมเมนตัมขึ้น
สังเกตนะเทรดสวนเทรนมันจะทรมานนิดนึง
จริงครับพี่ มันไม่ยอมไปนะ เสร็จปุ๊บ นี่เราต้อง project อันนี้ไว้ด้วยไหม ระหว่างนี้เราต้องตีอย่างนี้ไว้ไหมครับพี่
เอาตีสิครับ
ถ้าเขาโอเค
เวลามันเกิด engulfing ใน4 ชั่วโมงเราก็จะได้ตามไง
ครับ
เวลามันมาเกิด engulfing buy ตรง trend line ก็คือจุดที่เราต้องตามแล้วนะ แล้วมันเกิด swing low คือจุดที่เราต้องตามแล้วนะ ถ้าเราจะตามอ่ะ ถ้าเราจะเปิ้ลไม้เติมไม้อะไรพวกเนี้ย
อ๋อ หมายถึงว่าถ้าเขามา กำลังอย่างกำลังจินตนาการ
ก็คือถ้าราคามันลงมา เราตี trend line ไว้2อันใช่ไหมครับ
ครับ
เกิดแท่งแดงตุ้มลงมาถูกไหม
ครับ
พอตุ้มลงมาปุ๊บเจอ doji
อืมเราก็ต้องเติมไม้ตรงนี้เลย
เจอ doji คือสัญญาณกลับตัวไหม
กับตัวครับ
กลับตัวที่ trend line
ครับที่ trend line ที่แนวรับ
เหตุผลแรกคือแท่งเทรนกลับตัวเหตุผลที่ 2 คือ trend line อ้าวโอเคสองเหตุผลพอแล้ว กดเลย
โอเคครับ
เออ ถูกไหมTP
ปึ๊บ
ยัง
TP แล้วพี่เสียดายแล้วตอนเนี้ย
อ้าว อ้าวจะได้แล้วด้วยป๊าด
<laughs> อันนี้หมายถึงชีวิตจริงพี่
TP ที่หนึ่ง TP ที่หนึ่ง TP ด้วย RR อันนี้เราจบเกมไปแล้ว
ครับ
TP ที่สองเรา TP ด้วยสวิงนั่นแหละ
ก็คือนี่
ถ้ามันมี swing high เราก็ออกไง
เลย
ไม่ไม่ไม่ดูที่ปัจจุบันนั่นแหละ ก็เรามีเหตุผลในการวาดสวิงอยู่สามอันใช่ไหมล่ะ
ครับ
ถ้ามันมีสามเหตุผลนั้นอยู่ตรงไหน <laughs> ตรงนั้นแหละหนี
เดี๋ยวแป๊บนึงนะเอาใหม่พี่เจ๋งเมื่อกี้หมายถึงว่าสามไอ้ที่
<laughs> เออ อะไรอ่ะ อย่าง
TP ที่ swing high
เราไล่สวิงอ่ะเรามีสามเหตุผลใช่ไหม
ใช่ครับ
สมมติว่าโมเมนตัมขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นโมเมนตัมลง เราก็สามารถ TP ไม้ buy ได้
อ๋อ
คือเรา TP ด้วยฝั่งตรงข้ามไง
โอเคแล้วก็เขาก็อยู่ใน
เออ
High in Curve แล้วด้วย
หรือว่าถ้าเกิดว่าราคามันทำ liquidity แต่มันต้องทำฝั่งด้านบน แล้วดันราคาลงด้านล่าง ก็ออกได้เหมือนกัน เพราะว่าเกิดทำ
ครับ
liquidity ด้านบนแล้วโมเมนตัมดันลงแปลว่ามีการเปลี่ยนโมเมนตัมด้วย liquidity ก็ได้ swing high อยู่ดีถูกป่ะ
ครับ
เออ หรือมันเกิด inside bar แล้วดันทะลึ่งลงอ้าวก็ได้ swing high อยู่ดี จะอยู่ทำไมล่ะ
ใช่ โอเคพี่งั้นมีวิธีหนีละ
<laughs> เออ เห็นไหม
ครับ
เออ
โอเคเนี่ยก็คือเราได้แล้ว
อย่างนี้ได้ไหม ได้แล้ว
ครับแล้วก็หนี
ได้แล้วก็หนีดิ
ครับเพราะว่าอยู่ในกรอบ
<laughs> แต่สังเกตว่าจุดที่เรา
High in Curve
TP ด้วย RR กับจุดนั้นน่ะ แทบจะเป็นจุดเดียวกันเลยนะ
อืม
ถูกไหม
ครับอ๋อใช่พี่เพราะตอนที่ตรงที่มันลงมา
เออ เออ เออ
โอเคเข้าใจพี่ละแต่ถ้าเกิดเรา
เออ
TP ที่ตาม RR
แนะนำว่า RR ไปก่อน
ถ้า TP ครับ
เป็นอะไรที่คิดน้อยสุด เราใช้ช็อตเดียวไปก่อนในการTPSL
ครับ
ไปก่อนนะครับ
ครับ
เดี๋ยวพอทุกคนอ่านหน้าเทรดกันเก่งๆ เทรดด้วย TPSL กันเป็นวางไม้กันได้นะครับ step ถัดไปค่อยมาดูว่าจะแก้ไม้ยังไง เวลาเราออกไปแล้วหนึ่งไม้ทำยังไงให้เราสามารถ close ออกมา ไม่ว่าจะเข้าถูกเข้าผิดไม่รู้อะแต่กลับมาให้มันกลายเป็นศูนย์หรือกลับมาเป็นบวกนิดหน่อย เราก็ปิด
ครับ
อันนั้นคือกลยุทธ์ที่มันจะเกิดขึ้น หลังจากที่หน้าเทรดเราถูกก่อน
ครับ โอเค
เออ เพราะว่ามันปวดหัวกว่านี้
เพราะฉะนั้นครับ เพราะฉะนั้นหยองไปฝึกแบบแนวแนวนี้ได้เลยใช่ไหมพี่เจ๋งแล้วก็งงตรงไหนก็มาถามพี่อีกทีหนึ่ง
ได้ครับ ใช่ใช่
โอเค
ดูแท่ง Day กับ
ก็
Engulfing 4 ชั่วโมง
พี่เจ๋งมีอะไรเสริมให้หยองไปฝึกเพิ่มไหมครับ
ไม่มีอ่ะ เดี๋ยวล้น เอาแค่นี้แหละ
ได้ ของหยอง <laughs> โอเค
<laughs> เดี๋ยวล้นเดี๋ยวล้น
ส่วนใหญ่อะเวลามัน new low เวลาจังหวะเนี้ยหยองจะหนึ่งไม่ทันไม่ทันก็คือหมายถึงก็ต้องรอให้เบรกอย่างเงี้ยพี่
หยองหยองต้องดูแท่ง day
ครับ
ถ้า day มันเป็น momentum up นั่นก็คือมองขึ้น
ตามเลย
ถ้า day เป็นโมเมนตัมลงก็คือมองลง
ครับ
เออ แค่นั้นเลย
ได้ครับพี่
เออ
เดี๋ยวหยองไปฝึก
อย่าไปยาก ส่วนเวลาจะเข้าเทรดค่อยใช้ 4 ชั่วโมงมาดูว่า ไอ้สวิงที่มันเกิดขึ้นน่ะ ใน 4 ชั่วโมงน่ะ สวิงพวกเนี้ย swing high swing low เนี่ย มันก็จะมี engulfing บน engulfing ล่างเป็น trade control
ครับ
engulfing มัน 4 คำ trade control มันก็ 4 คำ 3 คำดีกว่า engulfing control เออ 3 คำ แต่ทำไมชอบ trade control นะ
อิน
รู้สึกมันเหมือนแบบมันบังคับอะไรได้ มั้ง
engulfing trade control
engulfing มันแปลว่าทำลายล้างไง ก็เลยไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
<laughs> แต่ trade control ก็เพราะกว่าพี่
เออ trade control มันฟังดูลื่นหู
ครับ
<laughs> เออ ไม่มีอะไรนะ
ไม่แน่ใจว่ามีใครต่อหยองไหม
มันเหมือนกัน มีตอน4 โมง เอ้ย มีตอน3 โมงครึ่ง
มี 3 โมงครึ่งพี่คุณวัด
อ้าว คุณวัดอยู่ไหมอ่ะ
มาไหมล่ะ
อยู่ครับพี่เจ๋ง
โอเคพี่เจ๋งดึง
ว่องไวมาก
host กลับได้เลยหยองไม่มีละเดี๋ยวหยองไปฝึกก่อนพี่
ได้เลย ได้เลย ได้ครับ
ครับขอบคุณครับพี่เจ๋ง
ครับ